สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อกี้ถ่ายต้นไม้ให้ดูก่อนนะคะ แต่ว่าจะบอกที่ไปที่มานะคะว่าคืออะไรค่ะ ที่นี่นะคะเป็นหอพักของแหม่มเองนะคะ ที่แหม่มเช่าทำงาน เช่าอยู่ใกล้ๆที่ทำงานนะคะ ย้ายมาจากบางใหญ่น่าจะประมาณตั้งแต่ปี 58 นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้แหม่มก็เคยเห็นอยู่แล้วนะคะ ว่ามีต้นไม้เยอะมากเลย เป็นต้นไม้ปลอม เราก็ยังมีความรู้สึกว่าโอ้ก็ดีเนาะที่หอพักเขาแบบ ประดับด้วยต้นไม้ปลอมนะคะ เพราะว่ามันไม่ตายง่ายๆอะไรประมาณนี้ค่ะ คราวนี้เมื่อวันก่อนเนี่ยแหม่มก็ไปซื้อต้นบอนสีมานะคะ ทุกคนไปซื้อต้นบอนสีมาแล้ว มาไปซื้อต้นบอนสีมาที่ตลาดในซอยมายาลาบอะค่ะ คราวนี้หม่อมก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ได้แบบไม่นานนะคะ เพื่อนๆมันก็น่าจะแบบแห้งเหี่ยวแบบร่วงโรยไปตามเวลาอะไรประมาณนี้ แล้วคราวนี้หม่อมก็เลยมาสังเกตเห็นว่าอุ๊ยต้นไม้ที่หอเราอะเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเป็นอะไรอะเป็นต้นด่างทั้งนั้นเลย มีแต่ต้นด่างนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเป็นต้นไม้ปลอมนะคะ คืออยากจะบอกว่าโอ้โห คุณลุงเจ้าของหอนะคะ คือเป็นผู้มาก่อนกาลเลยค่ะทุกคน คือมีต้นนี้มาตั้งนานแล้วนะ เพราะว่าแบบมาอยู่ก็ตั้งแต่ปี 58 แล้วอะค่ะ แล้วก็มีแบบประดับที่หอพักแบบนี้ แล้วก็สังเกตเลยว่ามีแต่ต้นด่างทั้งนั้นเลยค่ะ เยอะแยะไปหมดนะคะ ก่อนที่ ปัจจุบันนี้จะเป็นที่นิยมกันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ โอ้เยอะมากอะ คือลุงแบบเป็นผู้มาก่อนกาลจริงๆเลยอะค่ะ นี่นะคะ เยอะเลย แล้วก็เป็นแบบของปลอมที่ทำได้เหมือนมากๆ เพราะว่าอันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพามาดู เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เหมือนแบบต้นบอนสีหรือเปล่า ถ้าแบมเรียกผิดขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแบมไม่ได้รู้จักเยอะแยะสักเท่าไหร่ แต่ว่าเห็นแบบเคยเห็นผ่านๆเฉยๆนะคะ ถ้าเข้าใจผิดเพื่อนๆก็ช่วยคอมเมนต์แนะนำได้นะคะ อันนี้ค่ะเป็นบอนคล้ายๆบอนสีที่แบมซื้อมาจากตลาดนะคะ แต่ว่านี่ของปลอมค่ะเพื่อนๆ มันเหมือนมากๆเลยอะ คือถ้าเราซื้อของจริงมานะคะ เพื่อนๆมันก็จะตายแล้วใช่ไหม แบบปลูกหมายถึงว่าอาทิตย์ไม่แน่ใจว่าอยู่ได้นานแค่ไหน แต่ว่าเหมือนมันก็จะเริ่มเหี่ยวๆอะไรประมาณเนี้ย นี่นะคะ คือมีแต่แบบต้นด่างทั้งนั้นเลยอะทุกคน เป็นต้นไม้ปลอมนะคะ เนี่ยค่ะ คือแบบว่า เรามาอยู่ก็ปี 58 แล้ว แล้วอันเนี้ยมันน่าจะมีมานานแล้วด้วยนะคะ ที่เขาเอามาประดับที่หอพักอะค่ะ คือน่าจะมีมานานแล้ว เนี่ยค่ะ เป็นต้นปลอม แต่ว่าเป็นต้นด่างที่กำลังนิยมเลยในปัจจุบันนี้นะคะ เนี่ยเยอะมากเลย เหมือนของจริงเลยนะคะเนี่ย ก็พาชมกันเท่านี้ก่อนละกันนะคะเพื่อนๆ เป็น ต้นไม้ด่างค่ะ ที่หอพักของ Wiphavan เองนะคะ Wiphavan ก็เช่าห้องอยู่ประมาณปี 58 ตั้งแต่ปี 58 นะคะ เช่าที่นี่อยู่ แต่คือต้นไม้เนี่ยต้องมีมาก่อนปี 58 แต่ ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่า โอ้โห คุณลุงเจ้าของหอนะคะ ประดับประดาไปด้วยต้นด่างทั้งนั้นเลย ซึ่งไม่น่าเชื่อนะปัจจุบันนี้จะเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ หรืออาจจะเคยนิยมมาก่อนหน้านี้ก็ได้ อันนี้แหม่มก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คือแหม่มเพิ่งมาเห็นช่วงนี้ที่แบบเขากำลังฮิตกันอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆเยอะมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ก็แบ่งปันนะคะว่าเรามีไม้ด่างเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเป็นไม้ด่างที่หอพักนะคะ ที่เหมือนของจริงมากๆเลย นี่ค่ะ สวยจัง เยอะไปหมด ด่างเต็มไปเลยอะ <laughs> นู่นนะ ต้นเล็กๆก็ด่างเหมือนกัน เนี่ยค่ะ เป็นไม้ด่างหมดเลย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Wiphavan Mam ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ